สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้านซอนะคะ วันนี้นิดพามาชมบรรยากาศนะคะ งานแต่งของน้องคิวนะคะ บ้านสรศรีนะคะตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเขาด้วยนะคะ วันนี้เตรียมงานแต่งนะคะ น้องคิวนะคะ น้องคิว ผู้ชายนะคะ ลูกคุณน้าเนียงนะคะ เป็นเจ้าบ่าวนะคะ นิดก็จะมาประกอบบายศรีนะคะ หลังจากที่เราทำบายศรีไว้นะตอนกลางคืนนะคะ วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะคะทำตอนกลางคืนไว้ วันนี้เราจะมาประกอบบายศรีนะคะ มานะคะ มาเป็นกำลังใจให้ทีมแม่บ้านเราด้วยนะคะ ค่ะ เรามาชมการประกอบบายศรีกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ งานนี้งานช่วยนะคะ มาช่วยงานคุณน้าเนียงนะคะ งานแต่งลูกชายนะคะ ค่ะ งานช่วยกันไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นิดแล้วก็แม่บ้านนะคะ ค่ะ ก็ ทำรวมด้วยช่วยกันนะคะ มาติดตามชมกันเลยค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนะคลาดมหาลาภังปเสทิเมนามาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจน เทนเพียงพระนาโค เตโชนาไทย ย่อไว้ วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมเสียงสัง การถวยฟ้า ย่อ ย่อยืนยังทลังนครมาดาลย่อยืนยังทลังนครมาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองสองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือเธอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอง ขอมควรโบ ชา ว่ามาเดอพระควานเอ้ยโอ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารบเหตุแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์เมธี ผู้มีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตคนเฝ้า ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมีเฮียโสเมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ย โอ นานา โสมสันสวงชิงของคืนที เสียงเสียงพินเทียนไข่ ใส โย โห ของสนสาวเสือเกือกวนบนนุนนำวอนโปโซคำนำศรัทธามาโฮมบุญ คนผู้ดังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงต้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรญานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ใต้ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปัวปัวปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมฝูงคา ฝูงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงกายในลาดลวงทลังภายฝ่าวนาฟ้าแดนสวงกวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางสี ยน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาดมหาลาภังปเสทธิเมนามาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจต เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทย ย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสังการถวยฟ้า ย่อ ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินขันนาคา ปูปาริจิตนิมิตองสองงามจำปาดงพงเสือพง
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บายศรีนะคะ นี่ก็ทำสองอันของเจ้าบ่าวหนึ่งอันของเจ้าสาวหนึ่งอันนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะฝีมือพอใช้ได้ไหมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชม ช่องนิตยา ชาแนล บ้านสอ สวัสดีค่ะ